ตอนนี้ เราผ่านแล้วในการดึงแขนบิดหน้าหายใจ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าว่ายฟรีสไตล์ได้ แต่การที่จะว่ายฟรีสไตล์เก่ง มันต้องซ้อมบ่อยๆนะครับที่เราทำเนี่ยอันนี้คือทักษะในการเรียนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ สมบูรณ์ครบทุกอย่างนะเราบิดหน้าได้รู้จักจังหวะบิดหน้าได้แต่นี้เราจะมาดูว่าเราทำอย่างเงี้ยได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือบิดหน้าครั้งที่สอง ก็คือเราดึงหนึ่งบิดปุ๊บเราต้องการว่ายไปไกลๆเราก็ต้องบิดหน้าต่อเนื่องได้ เพราะฉะนั้นใช่บิดหน้าข้างเดียว ข้างขวาข้างเดียวเดี๋ยวเราจะเริ่มว่ายจากตรงนี้ นะริมสระฝั่งนี้มาถึงริมสระฝั่งนี้ มันจะบิดหน้าได้สองครั้งนะครับแต่ตอนนี้เวลาที่เราจะบิดหน้าครั้งที่สองเนี่ยเราต้องมีสติเยอะๆถ้าเราไม่มีสติเนี่ยเราจะทำไม่ค่อยได้ เพราะว่า เราจะรู้สึกว่าเราจะจมเราก็จะจ้วงใหญ่เลยแต่เรามีสติก็คือบิดหายใจปุ๊บเมื่อกี้เห็นไหมที่ครูบอกให้เธอนิ่งแล้วเตะเธอบิดปุ๊บนิ่งแล้วเตะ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 แล้วก็ดึงปุ๊บแต่อย่าปล่อยลมจนหมดตัวดึงปุ๊บยังมีลมอยู่ปุ๊บแล้วก็ดึงแต่ไม่ต้องเป็นแบบนี้ ช้าๆเป็น step ยังไงนะ อ๋อฝั่งนี้เลยหนึ่ง สองปุ๊บ บิดปุ๊บดีก้มหน้าลงไปหน่อย ดีมาก มันต้องก้มหน้าตั้งแต่ตอนช้าๆตอนแรก แล้วพอเราบิดหน้าขึ้นได้แล้วปุ๊บเราก็ก้มใหม่พอเราก้มปุ๊บเราสังเกตเห็นพอเราเงยหน้ามาเมื่อกี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเรา ค่อยๆก้มลงมา ยกหน้า พอก้มหน้าเราลงเราทำตัวเยอะๆคอคอตรง ข้อนี้ก็สุดท้าย มันจะเป็นก้อนแต่ถ้าเราก้มหน้าปุ๊บ ขึ้นมา ตามที่สูง เป็นวัตถุที่อยู่ใน ส่วนหนึ่งสูงส่วนหนึ่ง แต่ถ้าแป้งมันใหญ่ยกสูงเราก็สูงที่อยู่ใน ลอยก็เหมือนกับตัวเราถ้าเราพอเราบิดหน้าหายใจได้เสร็จปุ๊บก้มหน้า หมวกก็จะลอยดึงแขนซ้ายปุ๊บดึงแขนขวายกขึ้นมาได้ปุ๊บหมวกก็กลม โอเคเนาะ พร้อมนะเป้าหมายอยู่ที่เซ หนึ่งสองปุ๊บ ปุ๊บ